สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับในสัปดาห์นี้ เราจะมาทบทวนบทเรียนศาสนาในประเทศไทยกันค่ะ และในสัปดาห์หน้าเราก็จะขึ้นบทเรียนหลักธรรมนำความสุขค่ะ พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ ในฐานะที่เราเป็นคนไทยและนับถือพระพุทธศาสนา เราจึงควรศึกษาพุทธประวัติดังนี้ พระพุทธศาสนากำเนิดขึ้นในประเทศอินเดีย คัมภีร์ของศาสนาที่บันทึกหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่าพระไตรปิฎก เหตุการณ์สำคัญบางส่วนในพุทธประวัติ ประสูติ พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะ พระองค์เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายาแห่งกรุงกบิลพัสดุ์ เมื่อพระนางสิริมหามายามีพระครรภ์ใกล้คลอด จึงตั้งใจที่จะเสด็จกลับไปกรุงเทวทหะ แต่เมื่อเสด็จถึงลุมพินีวัน ก็ได้ประสูติพระราชโอรสใต้ต้นสาละ ขนานพระนาม หลังประสูติห้าวัน พระเจ้าสุทโธทนะได้เชิญพราหมณ์หนึ่งร้อยแปดองค์ เพื่อมาทำพิธีขนานนามให้แก่พระราชโอรสว่า สิทธัตถะ แปลว่าผู้สำเร็จตามความประสงค์ ศิลปวิทยา เจ้าชายสิทธัตถะทรงเข้าศึกษาศิลปวิทยาในสำนักของครูวิศวามิตร เจ้าชายสิทธัตถะทรงมีความขยันและเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว พิธีแรกนาขวัญ เมื่อถึงฤดูทำนา พระเจ้าสุทโธทนะเสด็จไปประกอบพิธีแรกนาขวัญ เจ้าชายสิทธัตถะได้ตามเสด็จไปด้วย ในขณะที่ทุกคนกำลังเข้าร่วมพิธี เจ้าชายสิทธัตถะประทับอยู่พระองค์เดียวใต้ต้นหว้า จึงได้นั่งสมาธิจนเกิดสมาธิแรก เรียกว่าปฐมญาณ การอภิเษกสมรส เจ้าชายสิทธัตถะอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงยโสธราหรือพิมพา พระราชธิดาของพระเจ้าสุปปพุทธะ และพระนางอมิตาแห่งกรุงเทวทหะ พระราหุล พระนางพิมพาได้ประสูติพระโอรสองค์หนึ่ง มีพระนามว่า ราหุล เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงทราบก็อุปทานว่า บ่วงเกิดขึ้นแล้วหนอ พบเทวทูตสี่และการออกผนวช เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกนอกพระนคร ทรงทอดพระเนตรเห็นเทวทูตสี่ คือ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และนักบวช ทำให้ทรงเรียนรู้ว่า มนุษย์ทุกคนเกิดมาแล้วย่อมต้องแก่ เจ็บ ตาย ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ การบวชน่าจะเป็นหนทางที่ทำให้หาวิธีพ้นจากทุกข์ได้ จึงตัดสินพระทัยออกผนวช ค้นหาทางดับทุกข์ พระสิทธัตถะเสด็จไปศึกษาหนทางดับทุกข์จากอาจารย์หลายสำนัก แต่ก็ยังไม่สามารถดับทุกข์ได้ จึงทรงทรมานพระวรกายด้วยวิธีต่างๆ แต่ก็ไม่พ้นจากความทุกข์ ต่อมาทรงเปลี่ยนไปบำเพ็ญเพียรด้วยการนั่งสมาธิ ตรัสรู้ พระสิทธัตถะบำเพ็ญเพียรโดยการนั่งสมาธิ จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า หลังจากตรัสรู้ พระพุทธเจ้าเสด็จไปตามที่ต่างๆเพื่อแสดงธรรมโปรดประชาชน เป็นระยะเวลายาวนานถึง สี่สิบห้า ปี ปรินิพพาน พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน เมื่อพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา นี่ ทบทวนศาสนาอิสลามต่อเลยค่ะ ศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่คนไทยนับถือมากเป็นอันดับสอง รองจากพระพุทธศาสนา ศาสนาอิสลามกำเนิดเกิดขึ้นที่นครเมกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย ประวัติศาสดา ศาสดาของศาสนาอิสลาม คือ นบีมูฮัมหมัด เป็นชาวอาหรับ ประสูติที่เมืองเมกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย ในวัยเด็กท่านเป็นผู้ที่มีความสนใจในศาสนา เมื่อเจริญวัยขึ้น ท่านได้ไปบำเพ็ญสมาธิในถ้ำ และได้รับโองการจากพระเจ้า คือ พระอัลเลาะห์ ให้ท่านประกาศศาสนา คัมภีร์ของศาสนา คัมภีร์ของศาสนาอิสลามเรียกว่า คัมภีร์อัลกุรอาน เป็นคัมภีร์ที่รวบรวมคำสอนของศาสนาอิสลาม เพื่อให้ชาวมุสลิมได้นำไปประพฤติปฏิบัติตาม การละหมาดเป็นหนึ่งในหลักปฏิบัติห้าประการที่ชาวมุสลิมต้องกระทำทุกวันค่ะ ศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาที่คนไทยจำนวนหนึ่งนับถือ สถานที่กำเนิด ศาสนาคริสต์เกิดขึ้นในดินแดนปาเลสไตน์ ซึ่งในปัจจุบันดินแดนนี้บางส่วนอยู่ในประเทศอิสราเอล ประวัติศาสดา ศาสดาของศาสนาคริสต์ คือ พระเยซู เป็นชาวยิว ประสูติที่เมืองเบธเลเฮม แคว้นยูดาห์ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม คศหนึ่ง มีบิดาชื่อโยเซฟ มารดาชื่อมาเรีย พระเยซูเป็นผู้มีความสนใจในศาสนา และได้ศึกษาจนมีความรู้แตกฉาน พระองค์จึงรวบรวมสาวกออกเผยแผ่คำสอน และได้รับความศรัทธาจากชาวยิวเป็นอย่างมาก คัมภีร์ของศาสนา คัมภีร์ของศาสนาคริสต์เรียกว่า คัมภีร์ไบเบิล เป็นคัมภีร์ที่รวบรวมคำสอนของศาสนาคริสต์ เพื่อให้ผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์ได้นำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อให้มีความสุขในการดำเนินชีวิต ศาสนาคริสต์เผยแผ่เข้ามาในประเทศไทยเป็นครั้งแรก โดยชาวโปรตุเกสที่เข้ามาทำการค้าในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง แห่งกรุงศรีอยุธยาค่ะ ศาสนาฮินดู ศาสนาฮินดูเป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดศาสนาหนึ่งของโลก เดิมเรียกว่าศาสนาพราหมณ์ สถานที่กำเนิดศาสนา ศาสนาฮินดูกำเนิดเกิดขึ้นในประเทศอินเดีย ประวัติศาสดา ศาสนาฮินดูเป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดา แต่มีการนับถือเทพเจ้า โดยเทพเจ้าที่นับถือสูงสุดมีสามองค์ ได้แก่ พระพรหม พระนารายณ์ และพระศิวะ คัมภีร์ของศาสนา คัมภีร์สำคัญของศาสนาฮินดูได้แก่ คัมภีร์พระเวท คัมภีร์พราหมณะ คัมภีร์อารัญญกะ ซึ่งคัมภีร์เหล่านี้เป็นที่รวบรวมคำสอนของศาสนาสำหรับให้ผู้ที่นับถือได้นำไปปฏิบัติเพื่อประสบความสุขในการดำเนินชีวิต ศาสนาในประเทศไทยที่เราได้ศึกษาไปนั้น มีพระพุทธศาสนา ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ และศาสนาฮินดูค่ะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะคะ แล้วในสัปดาห์หน้าเราก็จะมาขึ้นบทที่สอง หลักธรรมนำความสุขค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ